ความสุขของชีวิตจริงๆแล้วคืออะไร คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่า ฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้แต่งงานหรือมีลูก ฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้มีบ้านสักหลังหนึ่ง และฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้ทำงานในสิ่งที่ฉันชอบ ฉันจะมีความสุขถ้าได้นั่นได้นู่นได้นี่ เมื่อคุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว คุณลองคิดดูว่าความสุขตรงนั้นจะหายไปหรือเปล่า คุณจะยังมีความสุขกับมันจริงๆไหม จริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประสบความสำเร็จหรือสิ่งของ แต่มันจะมีปัจจัยบางอย่างที่จะทำให้คุณสร้างความสุขในชีวิตค่ะ อย่างแรกคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีแล้วหรือยัง บางคนมีสิ่งที่พอดีในชีวิตอยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นคนโลภมาก แล้วก็ทำให้กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ ข้อที่สอง ไม่อิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยาก็คือการที่ไม่พอใจที่เห็นคนอื่นดีกว่าเด่นกว่า เราก็เลยอยากจะดีอยากจะเด่นเหมือนเขา จนทำให้กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักพอเช่นกัน วิธีแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ยากเลยค่ะ แค่คุณพอใจและยินดีกับคนอื่นที่เขาดีกว่า แล้วนำสิ่งตรงนั้นมาพัฒนาที่ตัวเราหรืออาจจะเป็นพัฒนาข้อดีปรับปรุงข้อด้อยก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายเราจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ คนในโลกนี้ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่มีปัญหาในชีวิต มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดการความทุกข์ตรงนั้นยังไง คุณจะก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้หรือเปล่า สุดท้ายนี้การมีความสุขในชีวิตเป็นข้อดีมากๆนะคะ ที่จะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญคนรอบข้างจะรักเราเช่นกันนะคะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลเอเชียค่ะ